ออกมายืนรวมด้านหน้าเลย ทีม A สี่คนยังไม่ได้เล่นรบกวนประจำที่ทีม A ก็จะมีมีแท้มีสองเจแล้วก็มีบิลลี่แล้วก็มีเซอร์ไพรส์นะคะโอเคทีม B เชิญด้านหน้าเลย และเกมที่สามมีชื่อเกมว่านึกให้ออกบอกให้เร็ว กติกาง่ายๆเลยเราจะต้องทำการยืนสับหว่างกันระหว่างทีม A กับทีม B โอเคฉะนั้นเฟย์มายืนตรงกลางกลางชายหนุ่มโอเค และเมย์ยืนกลางระหว่างสองเจนกับพี่บิลลี่โอเค เรียบร้อย ยังไง ยังไงดีทุกคน เออ ยังไงดีทุกคน เอบีเรียบร้อยนะคะเกมนี้ง่ายๆเลยเดี๋ยวเราจะมีหมวดหมู่ เป็นโจทย์หมวดหมู่เป็นโจทย์ขึ้นมา อย่างเช่นคำว่าจังหวัด ให้เราพูดจังหวัดไปเรื่อยจังหวัดแรกจังหวัดที่สองจังหวัดที่สามจังหวัดที่สี่ห้ามซ้ำภายในห้าวินาทีใครคิดเกินห้าวินาทีถือว่าคัดออก อ่า พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมไหมพร้อมไหม ส่งไมค์ส่งไมค์ ทำการส่งไมค์นะคะคนดีที่เหลือเอาไมค์เก็บเลย เกมนี้เราหาผู้ชนะแค่หนึ่งคนเท่านั้น หนึ่งคนจะทำให้ทีมเราได้ไปแปดคะแนน ฝากความหวังไว้ที่แท็กหรือฝากความหวังไว้ที่เอง อ่ะ แท็กเออ อาจจะเป็นไปได้โอเค ถ้าพร้อมแล้วหมวดหมู่แรกคือ กำลังหมุน ผลไม้ห้ามซ้ำนะคะคนดีถ้าพร้อมแล้วมีเวลาห้าวินาทีพูดแล้วส่งต่อไปเริ่ม
ส้ม
องุ่น
แตงโม
แอปเปิ้ล กีวี ฝรั่ง
อ่าส้ม ส้มตำนะคะทีมเอถูกตัดไปแล้วหนึ่งคน อย่างรวดเร็ว เอาล่ะ เอาล่ะ เซอร์ไพรส์เลยของจริงนะคะเอาหมวดหมู่ที่สองจะเป็นอะไร
อ๋อเปลี่ยนหมวดหมู่เปลี่ยนหมวดหมู่เปลี่ยนหมวดหมู่ใหม่
หมวดหมู่ที่สองจะเป็นอะไรเริ่มเลย ลองหมุนแป๊บเดียวมาแล้ว อาชีพ เริ่มจากคุณเฮงแล้วก็ไล่เรียงมาเป็นคุณแท็ก อ่าไล่ไล่ย้อนไล่ย้อนไล่ย้อน
หมอครับ
คุณครูค่ะ พยาบาล ตำรวจ
หน่วยปฏิบัติการพิเศษครับโอ้โห
ดาราค่ะ
ทหารครับ
เออ การย้อนกลับไปย้อนกลับไปเยอะมาก
นักดับเพลิงค่ะ
เออ
ครูครับ
อ่ะครูไปแล้ว ทีม เอ ทีม เอ ไม่ฟังเพื่อนเลย ทีม เอ ทีม เอ ไม่เป็นไรนะคะ
มานี่เลย
แก ตอนนี้ ตอนนี้ทีม A เหลือสองคน และทีม B เหลือสี่คนอ่า ตอนนี้แพ็คและสองเจ็ด เป็นความหวังของทีม สองเจ็ดคือโซโล่ โอเคหมวดหมู่ต่อไปคือ ประเภทสัตว์แกยากมากสัตว์มีไม่กี่ประเภทเอง แกยากมาก เธอบอสขอเปลี่ยนเป็นสัตว์ได้ไหม อ่าบอสบอสเปลี่ยนมา
ชื่อชื่อสัตว์ได้ไหมชื่อสัตว์ชื่อสัตว์ง่ายกว่าหรือว่า
อ่า เป็นชื่อสัตว์แล้วกันเนาะโอเคเป็นชื่อสัตว์นะคะเราไล่เรียงจากจากหนูเลยจากจากเมย์เพราะเมื่อกี้เมย์ตอบจากพี่บิลลี่ใช่ไหมโอเค
ชื่อสัตว์ชื่อสัตว์
แมวค่ะ นกยูง ม้าลาย
ไก่ครับ
เออ ว่าใครหรือเปล่า ยา ยา เอาแล้ว ใจเธอไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วไปค่ะเมน้อย
เป็ดค่ะ
เป็ด
โลมา
อ่า
ห่าน
อ่า
คาปิบาร่า
หวาย
งูครับ
งูเอาสิ เอาสิ เออเออ
นกแก้ว
นกแก้ว
พยูน
พะเยอ ชอบจริตตอนพูดคำว่าพยูนสุดๆเออ
อีกัวน่า
อัลปาก้า
เออ
เออ
ตุ่น
ตุ่น
กิ้งก่า
อ่า
กิ้งกือ
เออ
ตะขาบ
ตะขาบอ่า
ช้าง
เออง่าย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 
วัว
วัว
ควาย
เออ สามสิบวินาทีห้าวินาที
ผีเสื้อ
ผีเสื้อโอเค
หมู
หมู
ตัวเงินตัวทอง
เออ
ลิง ปลาดาว
นี่ไง
ปลาหางนกยูง
เออ
ชะนี
อ่า
อูฐ
ข้าม แรด
เออ แม่
ชูการ์ไกเดอร์
อ่า แกก็คือสองเฉลยมานานมาก
วาง
เออ
หลาม
อ่า
ม้าน้ำ กระทิง
อ่า แก อย่าทะเลาะกันบนเวทีนะคะ โอเคโอเค เออ
เก้ง
เก่ง
แพะ
แพ้
แกะ
แต่เออเงา
งูเขียวหางกระดิ่ง
งู งูไปแล้วงูไปแล้ว
ก็ไม่ใช่งูเขียว
เอาตกรอบตกกระดูกงูไปแล้วหรือว่าไม่ได้เออไม่เป็นไรคุณเก่งมากแล้วนะ โอเค หมวดหมู่ต่อไปก็คือ แกเกมนี้ยากเกิน
บัตร
จังหวัดพูดได้ครบเจ็ดสิบเจ็ดเลย มา
แพ็คเก่งแพ็คเก่งเรื่องนี้แพ็คเก่ง
ใช่ไหมโอเคถ้าเริ่มนะคะเริ่มจากเบได้เลย
น่าน
น่าน
พิษณุโลก
อืม
กรุงเทพมหานคร
อืม
นครพนม
อืม
มุกดาหาร พิจิตร สระบุรี
เชียงราย
เชียงใหม่ แพร่
แรง
เลย
ลำพูน
อ่า
สกลนคร
อ่า
น่าน
อ่านะ แก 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 ตอนนี้ทีมเอเหลือแค่คนเดียวฉะนั้นเราเอาทีมเคไปผสมอยู่ในทีมเรา คุณเลือกตำแหน่งเลยคุณอยากอยู่ตรงไหน เออเราเก่งอยู่แล้วถูกต้องไหม มามามาแล้วมาโมสุดท้ายจากสุดท้ายหรือเปล่า ก็คือ
กีฬา
กีฬา มาเริ่มจากน้องเมย์ค่ะ
แบดมินตัน
แบดมินตัน
เทนนิส
ฟุตบอล ปิงปอง กอล์ฟ
เออ
บาส เล่
อ่า
ตะกร้อ
แฮนด์บอล
เออแฮนด์บอลไม่ใช่การการกีฬาหรอ
วิ่ง เทเบิลเทนนิส
กีฬาใช่ไหมโอเค
ทำงานทำเพียงก็พูดภาษา
เทนแล้ว พี่เลย
แก ไม่เป็นไรนะ โอเคฉะนั้นตอนนี้นะคะ
เก่งมากเก่งมากฟังเพลง
ทีม B บวกไปอีก แปด คะแนน ส่วนทีม A บวกไปอีก ศูนย์ คะแนน และเกมสุดท้าย เกมสุดท้ายที่เราจะมาวัดผลกันเป็น